สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับ First เราใส่น้ำนะครับ พอไหม
ไม่พอครับ ใส่ยายบอกใส่เยอะๆเลย โอเค อ๋อ
คราวนี้เราจะใส่เส้นมาม่าสุกของเรานะคะ เฮ้คราวนี้เราจะใส่ลูกชิ้น คราวนี้เราก็จะใส่ เครื่องปรุงนะครับที่มันมีรูปพริกตรงนี้ครับ แค่ใส่ครึ่งซองนะ เพราะว่ามันมี pepper พอไหม โอเค คราวนี้เราก็ ผัดนะนิดหนึ่ง
ไม่ต้องผัดลูกๆคนๆให้น้ำมันบอยก่อน
อ๋อ
แค่ทำให้ผงมันลงไปก่อน
เดี๋ยวมันอาจจะนานหน่อยยาย stop หน่อยละกันนะใส่ผักนิดนึงนะ
อื ม เรา
ดูน่ากินมากเลยอ่ะ จบแค่นี้ละกันนะ กดไลค์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วถ้ามีคำถามอะไรกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วขอบคุณมากเลยนะครับที่มาดู นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย